สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ เดี๋ยวเรามาตามสูตรของเลขเรียงมหัศจรรย์กันต่อนะครับ ก่อนอื่นก็มาดูคำเตือนครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณสถิติตัวเลขย้อนหลังนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดครับ ดูไว้เพื่อเป็นความบันเทิงนะครับ คลิปนี้เรามาดูสูตรล่างกันนะครับ แม่สูตรของเรานะครับ เดินมานะครับ งวดที่แล้วมาเข้าที่ สามสองนะครับ งวดนี้ได้ตัวเด่นมานะครับ แล้วเราก็จับตัวเด่นมาอยู่ใน ในแบบ ของเรานะครับ จับคู่ชุดเด่นทั้งหมดนะครับรวมกันแล้วนะครับชุดเด่นนะครับ จับชุดเด่นได้ครบเราก็มาตัดด้วยแต้มนะครับ แต้มของเรานะครับ แต้มของเราก็จะมี ประมาณนี้นะครับ ตัดด้วยแต้มแล้วนะครับ พอตัดด้วยแต้มเสร็จนะครับเบอร์ของเราก็จะมี นะครับ หลักหน่วยนะครับชนหลักหน่วย ถ้าหลักหน่วยเขามานะครับ มันจะมาตัวตรงในนี้นะครับตัวตรงนะครับ แต่ตัวเลขก็ยังเยอะอยู่นะครับเยอะอยู่ นะครับ ก็ ทำมาให้ทุกท่านดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ทุกท่านอาจจะชอบ เป็นบางตัวนะครับก็ ก็จับไปได้นะครับ คลิปนี้เราก็จะมาสรุปนะครับ สรุปให้ท่าน ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับว่าสรุปงวดที่แล้ว งวดที่แล้วที่เราสรุป นะครับมันแต่มันไม่มาตัวสรุปนะครับงวดที่แล้วนะครับ วันที่สิบหกเดือนสามนะครับสังเกตว่า ชุดเต็มเรามานะครับ ชุดเต็มแต้มแต้มเราก็ตัด มานะครับ มาเข้าที่แต้มห้าของเรานะสามสองตัวตรงนะครับ งวดที่แล้วนะครับ งวดนี้ ก็หวังว่ามันจะเดินต่อให้เรานะครับ แต่งวดที่แล้วพอสรุปแล้วมันก็ไม่ไม่ไม่เข้านะครับเพราะว่า แต่แต่หวยของเราชุด ชุดเต็ม ชุดแต้มเราเข้าอยู่นะครับ ก็จะเหมือนชุดนี้นะครับ ชุดแต้มเราจะเข้าหรือเปล่า แล้วลองเราตัดหลักหน่วยดูมันจะมาตามนี้ไหมนะครับ ก็ให้ทุกท่าน พิจารณาก่อนนำไปใช้นะครับ เราก็จะมาดูชุดที่เราสรุปไว้นะครับ ชุดที่เราสรุปไว้งวดนี้นะครับ มาดูกันนะครับ สรุปสองตัวล่างงวดวันที่ นะครับ เด่นของเรานะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวรองก็เป็นตัวนี้ไปนะครับ วันนี้วันที่หนึ่งพอดีนะครับสรุป ก่อนสักสี่ห้าชั่วโมงนะครับ สรุปให้ท่านนะครับ ตามที่สูตรของเราก็ทำมาตลอดนะครับ มันก็เดินมาให้เราอยู่ตลอดนะครับ แต่ทีนี้ เลขมันยังเยอะตัวอยู่นะครับเราต้องตัดนะครับ ตัดออกมาจะได้ประมาณนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ นำไปประกอบ ตัวเลขของ ท่านได้นะครับคิดว่าทุกท่านก็มีตัวเลขอยู่ในใจอยู่นะครับ ก็นำชุดเต็มไปประกอบ ก็ได้นะครับ ชุดเต็มนะครับหรือชุดแต้มนะครับไปประกอบ ไปประกอบก่อนตัดสินใจนะครับทุกท่านนะครับ นี่ก็เป็นแค่แนวทางนะครับ เป็นแค่แนวทางอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็ ดูไว้เพลินๆเป็นความบันเทิงนะครับ เดือนหนึ่งมีสองครั้งนะครับ ความบันเทิง ได้ลุ้นกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เข้ามาก็ช่วยกดไลค์ กดติดตามให้หน่อยนะครับช่องเล็กๆนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สรุปให้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามานะครับ รับชมครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ก่อน กลับบ้านสงกรานต์นะครับ ท่านที่ทำงานก่อนกลับบ้านสงกรานต์ขอให้มีเงินเต็มกระเป๋านะครับ ครับเฮงๆปังๆนะครับรวยๆก่อนกลับบ้านนะครับ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีนะครับ สวัสดีครับ